ฮะ อยู่เกมอะไรเนี่ย Forsaken หายไปไหน เปิดเกมบูท เอ้ย Genius What the เกมนี้เปลี่ยนไปมากเลยนะ ท้องฟ้าเปลี่ยน โย่เพื่อน อีห่าเนี่ยไปไหนสัตว์ เอาล่ะ อั๊วขอดูหน่อยซิว่ามีใครขายบ้าง เกมกากเย็ดมะ ช่างแม่งไอ้สัตว์ ไม่มีส้นตีนเหี้ยอะไรขายสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรสัตว์ เอาล่ะ จะอ่านภาษาอังกฤษให้ฟัง แต่ไอ้แก่นี่ใครเนี่ยไอ้สัตว์ ฮะ
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
ใครไอ้สัตว์
Yeah! Yeah! 红尘的吗？
เฮ้ย เอาเลย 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 เอาเร็วๆ ไอ้สัตว์ ตีแม่ เช็ดแม่ เอาเลย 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 โอ้ย สัตว์เย็ดแม่ โอเคเพื่อน เพื่อนบอกตามมาเหรอ ได้เลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน โอ้ ทำไมบอกเชื่อป่าช้าไอ้สัตว์ โอ้โห เพื่อน บ้านมึงรกชิบเป่งเลย สัตว์ เพื่อนมึงทำความสะอาดบ้านมึงก็ได้นะเพื่อน เพื่อน ทำสะอาดบ้านก็ได้ ไม่เป็นไร โอ้ย กูติด กูติด โอ้ย สัตว์ เฮ้ย เพื่อน กูบินได้ คนไทยบินได้ เอ้ย ไม่ใช่ คนไทยบินได้ โอ้ เดียวไป 10 บาท ไม่ใช่ไรสัตว์ ไม่ใช่ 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 <laughs> พูดเทียบไป 10 บาท มันไม่ได้ก๊อป ไม่ได้ก๊อป มันขึ้นในสมอง โอ้ แต่กูบินได้ เอาล่ะ บินได้ คนไทยบินได้ นี่คือป่าช้า เออ เออ โอ้ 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 แสบตาไอ้สัตว์ โอ้ เพื่อน มึงรู้จักที่ทำความสะอาดบ้านไหมเพื่อน อันนั้นแหละมึงต้องการ ฉันคิดว่าเธอต้องการนะ กูเป็นแดร็กคูล่า กูบินได้ วู้ ไอ้สัตว์ ไอ้เดี๋ยว นั่นมันประตูมิติเนาะ แจ้งเตือนถามพระแสงเลย ช่าง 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 ใจเย็น ใจเย็น กูบินได้เหรอ กูบินได้ เสียงก็หายไอ้สัตว์ กูบินได้ กูบินได้ เอ้ย เอ้ย กูบินได้ ไปดูก่อน ไปดูก่อน ไป ประตูมิติเดา ไอ้สัตว์ ลิ้นพันจะได้ ไปดูว่าประตูมิติ ประตูมิติเนา เออ กว่าจะซัด ไอ้ชัด โอเค ไปดูกันว่าประตูมิติเนาไปเลย เพื่อน ประตูมิติเนาเพื่อน ไม่ใช่เหิงเวหาไอ้สัตว์ เออ ไป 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 เข้าไปแล้ว วี เกมกากไอ้สัส ลอยขึ้น พระจันทร์เปลี่ยนสีสัตว์ โอ้โห เพื่อน แต่ไปดูร้านค้าก่อน มีเหี้ยอะไรขายบ้าง ไม่มีส้นตีนเหี้ยอะไรขายเลย หยุด หยุด โอเค โอเค แต่อีป้านี่ใครไอ้สัส อีป้านี่ใคร ฮะ กูได้เปอร์เซ็นต์เลยวะ และทุกปัญหาจะมีซานเตียคอยปลอบ เกมกากไอ้สัส เพราะเธอคือดวงใจ เป็นดังความฝันที่เธอหมดหวัง มันวึบวับขนาดนี้เลยเหรอครับ Wow, it's amazing. เฮ้ย แต่กูบินได้เหมือนเกม คนไหนบินได้ อ่อนปัญญาทางด้านสมองและสติปัญญา เดี๋ยว เหี้ยอะไรตกวะนั่นน่ะ สัตว์ โอ้ ตัวเหี้ยตก ไปดูแป๊บ โอ้ ไอสัตว์ กูติดต้นไม้ มีเหี้ยอะไรขายไหมลุง ดูดิ ไม่มี ไอ้นี่ก็ไม่มี มันไม่มี วี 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 เออ เกมกากไอ้สัตว์ ว้าว อะไรเนี่ย What the อันมันก้อนขี้ของแกนเดล ว้าว ดูดิ กี่โมง กี่โมง อ๋อ กี่โมง โอเค โอ้ ว้าว เหี้ย เสียงหาย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อุ้ย เชี่ย ฟ้าผ่า
เหี้ยอะไรน่ะ งู อ๋อ
ตรงนี้มีบูธอะไรมั้งนะเอ่ย เหี้ยอะไรเนี่ย มันให้กูทำส้นตีนเหี้ยอะไรไม่เข้าใจ ขุด ไม่โดน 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 กูโยน เอา โดนละ
คำเดียว
โอเค เกือบ เกือบ เกือบ
ฮะ
ไม่โดน เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว เอาแล้ว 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 เจ๊ เหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์ Snakes โอ้ เกมกากสัตว์ ตอก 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 สนุกจังเลย อ่ะฮะ เอ้ย เหี้ย เฮ้ เปลี่ยนสีอีกแล้ว แล้วคุณแบล็คคูล่าด้วยสัตว์ เฮ้ย ลำแสง ลำแสง เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ลำแสงเหี้ยอะไร เฮ้ย อ้า กลาง อ้า โอ้ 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 เชี่ย ฮะ โอ้ sorry ขอโทษด้วยนะคน คือคลิปนี้ไม่มีเสียง yeah วู้ สนุกว่ะ เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย ว้าว เลิกปัญญาอ่อน ตัวกูเลิกปัญญาอ่อนได้ละ เฮ้ย ก็สงสัยมานานละ หม้อนั้นทำอะไรได้บ้างเนี่ย วี วี เอ้ย วี วี วี
อัปเดตข้ามวันวันนี้
สนุกเว้ย เอาอีก เอาอีก นี่ วี อ้าว วี
ที่ขุดกูอยู่ไหนวะ
วี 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 อ้า วี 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 ว้า สนุก สนุก
อะไรอะ เหี้ย คัตซีน เย็ด อะไรเนี่ย นั่นเจอละ ลัทธิเหี้ยอะไรเนี่ย ลัทธิเซเวอร์ออรัน What the อ๋อ อื้อหือ แบบมันบินแล้วแบบมันบินแล้วมันแบบ มันบินได้ยากเกิน เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ตัวไหนเข้าอ่ะ ย้อนพี่ชีพเองเหรอ เพื่อนมึงฟันใส่มาใส่เบลอนกูก็ได้ <coughs> เฮ้ยเดี๋ยวยังไงมันใส่ 50 ล้าน เพื่อน นั่นเจอละ ผลไม้ก็มีเหี้ยอะไรบ้างวะ ไม่มีสักอย่าง แครอทซีดเหรอ นะครับมันพิมพ์อะไรวะแต่แครอทแครอทแครอทมั้ง ปลูกเหรอ ไม่ไม่ไม่
แจกก่อน แจกก่อน เอาตรงนี้ก่อน ให้มันเลยก็พอละ แล้วมีเงินเท่าไหร่วะ แพนด้าแดงไหม ใช่ไหม ให้โม ให้โม อ่ะ อีนั่นเดียว อ้าว เอาบ่นี่ โอเค ก็จบไปเท่านี้นะผม บาย